สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาเบอร์ห้านะครับหกสิบหกวันนะครับหกสิบหกวันนะครับประมาณเจ็ดสิบวันน่าจะเริ่มเห็นรวงเกือบเกือบทั้งหมดเนาะประมาณนี้นะครับเพราะว่าเขาคาดเคลื่อนว่างอากาศหนาวนะครับวันนี้พามาดูกกหรือต้นข้าวกันนะครับอ่านี่ครับเป็นยังไงช่วงนี้เป็นช่วงที่อ่าผ่าหลามบางบางโซนก็คือออกแล้วนะครับตรงไหนที่ว่าสมบูรณ์เขาก็อ่าออกนะครับนี่ครับต้นข้าวใหญ่แข็งแรงแตกกอดีนะครับมีเทคนิคการทำยังไงนะครับทำไมต้นข้าวถึงแตกกอแล้วทำไมช่วงเนี้ยอ่าดูน้ำต้อมเห็นไหมต้อมไม่ได้ใส่น้ำเยอะเห็นปะ อ่าเดี๋ยววันนี้จะดึงใส่อยู่นะครับเห็นปะแห้งแล้ว นะครับน้ำแห้งนะครับแต่ปัญหาคือว่าถ้าน้ำแห้งอย่างเงี้ยมันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียข้อดีก็คือข้าวอ่ะจะแข็งแรงมากเลยข้อเสียคือเดี๋ยวหนูจะลงอ่าครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเนี่ยครับแข็งแรงไม่ต้องกลัวนะ เนี่ยไม่ต้องกลัวเขาตายด้วยนะครับเพราะข้าวอ่ะ อ่าทนมากๆนะครับเทคนิคการทำแบบนี้นะครับก็คือเราทำเปียกสลับแห้งนะครับต้องบอกงี้การทำเปียกสลับแห้งเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญพี่ๆดูต้นข้าวดิครับ เห็นไหม ต้นใหญ่ต้นโตนะครับแล้วใบตั้งเนี่ยแข็งแรงมากนะครับใบตั้งแข็งแรงมากนะครับมันมีหลักการทำง่ายๆก็คืออย่างช่วงอายุสามสิบห้าวันน่ะทำให้ให้เราทำเกี่ยวกับเรื่องของเปียกสลับแห้งไปเลย นะครับช่วงสามสิบห้าวันนะครับแล้วเรามาทำอีกทีในช่วง ห้าสิบห้าถึงหกสิบวันช่วงหลังจากที่เราหว่านปุ๋ยในในช่วงนั้นไปแล้วนะครับแล้วเรามาทำเปียกสลับแห้งแล้วพี่ๆดูดิ ต้นข้าวแข็งแรงจริงๆนะครับอืมคือปุ๋ยเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญอย่าไปใส่ยูเรียเยอะนะครับไม่ไม่ต้องกลัวนะว่าถ้าเราไม่ใส่ยูเรียเขาจะไม่โตโตครับเนี่ยครับเห็นไหม ต้นใหญ่ต้นยาวใบตั้งนะครับ คือข้าวสมบูรณ์นะครับข้าวเนี่ยสมบูรณ์มากๆนะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นอีกทีกันตอนข้าวออกรวงว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างนะครับแต่ต้อมแนะนำอย่างที่บอกช่วงข้าวตั้งท้องให้ฉีดออติว่าเลย นะครับต้อมใช้อยู่ตัวเดียวนะครับใช้ตัวนี้อยู่ตัวเดียวออติว่า นะครับอ่าช่วงข้าวแตกกอเนาะช่วงข้าวท้องเนาะเห็นไหมครับนี่นี่ ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่ท้องใหญ่เนี่ยครับเห็นไหม ต้นใหญ่ท้องใหญ่ไม่ต้องกลัวนะแบบเนี้ยยังไงก็ได้รวงครับนี่ คราวนี้ออกมาเราก็ต้องดูแลดีๆครับ เห็นไหม การทำเปียกสลับแห้งแบบนี้นี่เองมันดีแบบนี้นี่เองนะครับเราถึงจะต้องทำสำหรับชาวนามือใหม่ๆนะครับที่อยากจะปรึกษานะครับในการทำข้าวนะครับสายพันธุ์ไหนดีทำไมถึงแตกกอดีทำไมลำต้นแข็งแรงนะครับมีเทคนิคการทำแบบไหนพิมพ์ข้อความมาถามได้ครับหรืออ่าไปสอบถามลุงตีก็ได้นะครับลุงเขาทำข้าวเก่งนะครับแล้วลุงเขามีสายพันธุ์ข้าวค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับอ่าสอบถามได้นะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เอยพี่ทำไมต้นข้าวแข็งแรงทำอย่างไงทำไมใบเขียวใบตั้งนะครับอยู่ที่สภาพอากาศอย่างคลิปที่แล้วที่ผมพูดไปเนาะเกี่ยวกับเรื่องของข้าวนะครับตอนนี้ฤดูกาลนี้ทำข้าวอะไรกันดีนะครับระหว่างเบอร์ห้ากับห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับต้อมก็จะยุไปแนะนำเบอร์ห้าสี่ห้าหนึ่งเนาะก็วันนี้ก็พามาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำข้าวให้ อ่าลำต้นแข็งแรงต้นใหญ่นะครับ แตกกอดีนะครับ ควรใส่น้ำมากแค่ไหนหรือปล่อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้เนาะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนที่สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยนะครับ หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวติดต่อสอบถามข้อความต้อมได้เลยนะครับ หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่อง YouTube ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก